สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีมือเดียวนะ พามาที่มีดอกไม้เยอะๆเนี่ยโอ้มาเดินออกกำลังกาย นั่งอยู่บ้านนานไง ไม่ไหวโอ้ยหนาว เดี๋ยวใส่ถุงมือก็ หนาวหนาวหนาว มือเย็น ชาไปหมดเลย พามาเดิน หน้าหนาว ข้างล่างไอ้นี่ถนนมันก็แฉะนะเนี่ย คนเขามาเดินไง ใส่แค่นี้พอ เดี๋ยวก็ต้องถอด กดโทรศัพท์ไม่ได้ไง โอ้ย หนาว เขาว่าสโนว์จะลงนะเนี่ย แต่ไม่รู้วันไหน เนี่ยคงอีกวันสองวันนี้แหละ สโนว์คงลง เดี๋ยวถ้าสโนว์ลงเดี๋ยวป้าจะถ่ายให้ดู จะไปที่โคกด้วย เด็กมาเล่นสโนว์กันนะ เออ นี่เดินอยู่ข้างน้ำแม่น้ำ มันเป็นไอเนี่ย มันเป็นทะเลสาบไง เป็นทะเลสาบ ลูกเขาเอาดินไปไหน เมื่อก่อนนี้ที่ป้ามาปีที่แล้วนะเนี่ย แถวเนี้ยมันจะเป็นดงดอกไม้สีขาวไง นี่ตอนนี้มันแห้งหมดเลยต้น เหลือแต่ต้นแห้งๆ สวัสดีปีใหม่นะ สวัสดีปีใหม่ทุกคน ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีเงินเยอะๆ เฮงๆรวยๆ อย่าติดโควิดนะ ดูแลตัวเองกันให้ดีนะทุกคน ตอนนี้ไทยอยู่ที่อังกฤษเนี่ย เดินอยู่ เดินอยู่ในหมู่บ้าน ออกมาอีกหมู่บ้านใหม่ไง หนาว ออกมาเดินนั่งอยู่หลายวันแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นไปเดินข้างบนมั้ง ตรงนี้มันแฉะ ตรงนั้น มันเป็นหินเขา ให้ดู สวยไหม อ่างน้ำใหญ่นะ ใหญ่เหมือนแม่น้ำเลย มากับคนคนหนึ่ง แต่ไม่ยอมออกกล้อง เออ เขาไม่ยอมออกกล้องกัน ต้องถ่ายอยู่คนเดียวนี่แหละ ลูกก็ไม่ออก หลานก็ไม่ออก ไม่ยอมให้เอาออก เดี๋ยววันไหนเอาออกนะ จะถ่ายให้ดูหมดทุกคนเลย เขายังไม่เข้าใจไง YouTube เป็นยังไงทำไมจะต้องไปให้เขาดู เออ เราก็อยากให้เขาเข้ามาในชีวิตเราเหมือนกันนะ ทำเรื่องชีวิต เดี๋ยวป้าก็ต้องไปหาหมออีกเนี่ย ต้องไปหาหมอ ไม่ หมอตรวจ เห็นไหม เป็ดหนาวจะตายยังว่ายน้ำได้ เนี่ย ถ้าตอนเช้ามานะมันจะเป็นน้ำแข็งเลยนะ ตอนนี้มันเริ่มมีลมมีอะไรมันพัดละลายแล้ว แต่ที่พื้นยังมีน้ำแข็งเลยเมื่อกี้ น้ำมีน้ำแข็ง เดินไปเมืองไม่ได้ไปเมืองคนเยอะโหยติดเมื่อวันซืนนี้ ห้าหมื่นกว่าคน ติดโควิดห้าหมื่นกว่าคนต่อวันนะ How many die เดียน After yesterday How many How many die ฮะ nine hundred more โอ้ยเมื่อวันซืนนี้ เก้าร้อยกว่าคนตาย ติดห้าหมื่นกว่าคน Don't go that แวะ Go this go back not not go that no can go เก้าร้อยกว่าคนตายวันเดียวนะ แต่มันรวมรวมกันทั้งประเทศไงของอังกฤษอะ ตอนเนี้ย ในหมู่บ้านนี้ก็เป็น เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาบอกหก หกสิบกว่าคนหกสิบสามคนแต่ตอนนี้มันคงขึ้นเยอะแล้วแหละ เราก็ต้องระวังเขาไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งกันนะ เดี๋ยวไอ้นโก มับอะไรมาไอ้นโกยะ You dead you no can come back Sticky That soil sticky Tell believe me I go before I go back I no go that <laughs> Sticky ไปเดินที่เหนียวเหนียวมาไปอะสิ เดินตรงนี้ ตรงนี้อะนี่เดี๋ยวเดินกลับสบายหน่อยเนี่ยเมื่อกี้เดินข้างล่างแนวแฉะ นะข้างล่างมันเป็นไอ้นี่เป็นดิน เป็นดินเหนียวเหนียวอะ เนี่ยไม่ไปละเดี๋ยวเรากลับทางนี้ทางลาดยางนี่ ริมหมู่บ้าน เท่านี้ก่อนนะ เท่านี้ก่อน หนาวหนาวป้าหนาวมือชามาเลยเนี่ย ตอนนี้ ฮะ มีมีมีไอ้นี่ มีฟันนิดหน่อยยังไม่เยอะ จะขึ้นตรงนี้ละ สวัสดีจ้า เข้ามาดูป้าแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ป้าด้วยนะ จะได้มีกำลังใจทำเออ บายบาย สวัสดีปีใหม่นะทุกคนปีหน้าเจอกันบ๊ายบาย